สวัสดีจ้า จอดกินข้าวข้างทางจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ ทอดไก่กับแจ่ว แจ่วบอง แซ่บๆจ้า บ่มีเวลาซื้อกินอย่างเดียว บ่ไปนั่งดอกร้านอาหาร ข้อยขี้ถี่ <laughs> เว้าพอได้หัวเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหยัง ข้อยคือกินข้าวข้างทาง มันบ่มีเวลาจ้า ออกมาฮอดข้างทางแล้ว คันสิแวะไปกินร้านอาหาร มันก็อยู่คนละทาง จำเป็นต้องกินข้าวนำทาง ห้องน้ำห้องท่าเข้าไส ข้างทางล่ะจ้า <laughs> พ้อห้องน้ำนำปั๊มก็เข้าละจ้า ท้อบ่ได้ดอกจ้า ขนมเต็มรถ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว แกงหน่อไม้ เพิ่นแกงให้ จ้างเพิ่นแกง ลุกขึ้นมานึ่งข้าว หากินทางหน้าอย่างเดียว จ้างเพิ่นแกง โทรสั่งเพิ่นไว้เลย มื้อนี้สิกินหยัง แกงเส้นบ่ แกงหน่อไม้บ่ เพิ่นจัดให้เลย แจ่วบ่ ตำไว้ท่าเรียบร้อย พกแต่โตกับเงินมาเท่านั้น กับรถขี่ เพราะว่าย่างบ่ฮอดมันไกล <laughs> จากบ้านมาบ้านนิคมก็ไกลเติบอยู่จ้า คนเดินทางหากินข้าวทั่วทีปละจ้า คันมีเวลาแหน่ก็กินอยู่ดอก ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ถ้วยละ 40 50 ผู้ใดอยากฟังข่อยเว้าอีก คลิปต่อไปข่อยสิมาเว้าสู่ฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าครีเอเตอร์มือใหม่จ้า ขอตัวกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมันสิค่ำกระโดนอยู่ดอกว่าโซสิค่ำ โดนเติบอยู่ แต่ว่ามันสิเสียเวลาโดนขอเวลาแค่3 นาทีหนึ่งดอกจ้า เบิ่งให้จบแน่เด้อจ้าคันผู้ใดเบิ่งให้จบก็สิพบคำว่าสวัสดีจ้า